สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะพวกเรา ACTFOOL
ับพวกเรา ACTFOOL
ACTFOOL Channel
Channel
Channel และเราก็กลับมาถึงช่วง React เพลงสักทีแล้ว
อื ม
หลังจากที่ทุกคนเราเห็นเรา React ซีรีส์ไป
อืม
แต่เราก็ยังไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
ยังแบบว่า
เราก็จะพยายามกลับมา react เพลงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหลังจาก
จะพยายามมากขึ้น
ห่างหายไป
จริงๆจริงๆก็อยากทิ้งแหละ พูดไป
<laughs>
ให้มันสวยงามอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เราก็ยังแบบติดอยู่กับซีรีส์นะกับนี่เพลงประกอบซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดนะครับ
อ่า อ่า
อืม
กับเพลงที่ชื่อว่ามนตราครับนักร้องที่ชื่อว่าเก่งหฤษฎ์ครับผม
อ่า อ่า
เขาร้องไม่พอมากเลยอะจากเพลงอื่นๆที่เราได้เคยฟังมาแล้ว
ใช่
เราชอบมาก เหมือนเสียงเหมือนแอบคล้าย นักร้อง คนท่านหนึ่ง
คนหนึ่งใช่
อ่าตัวย่อจะ
ตัวย่อ
จอซอต้อ
โอเค
อ่า
แต่ลองไปฟังดูซิว่าเขาจะเสียงเป็นไงเราร้องเป็นแนวไหน
อ่า
อืม
โอเค
เพราะว่ะ
ยัง
ยัง แต่คำว่ารอนี่คือออร่าเวอร์
ใครทำสีสวยวะ
ใช่
โอ้โหแขนแบบ
ไม่เหมือนค่ายจอมม ทำไมเป็นหน้าเข็มล่ะ
อื้อหือเพราะว่า
พระจันทร์วิงวอนและ
เฮ้ยเสียงแบบ
ให้เรายังได้เคียงข้างกันนานเท่าไร วอนให้ดวงใจไม่ห่าง
เหมือน MVGF เลยฉากเนี่ย ไอเพลงนั้นนะ
ให้เราไม่ต้องลา
แฟนคลับจะได้ไหมเนี่ยชอบเปรียบเทียบ
ไม่หรอกเขาเรียกว่า เขา
Remind
ดีอยู่ หมายถึงว่า เขาก็ไม่ได้ร้องทำให้เจฟรู้สึกแย่หมายถึง เสียงเขาก็ดีจริงอ่ะ
ไม่หายไป ฉันจะไร้มนต์
ไม่ใช่แค่เสียง
อะไรอ่ะ
คนร้อง
อืม
ฉันยอมทุกอย่างหากมันทำให้เธอไม่ห่าง ไป
มึงสร้อยคอเขาใส่อ่ะแล้วไม่ดูแฟชั่นทำไมกูใส่เหมือน โซ่ของหมา
ไม่ถ้ามึงใส่เหมือนนี่ สาย
ใส่แว่น
ใส่แว่น
อย่าพาเธอจากฉันไป เสียเธอไปไม่ได้ โปรดอย่าจากฉัน
อื้อหือ
ฉันจะภาวนา ให้เราไม่ต้องลาจากกัน ไป ขอวอนด้วยหัวใจ ให้เธอไม่ทิ้งฉันไป ถ้ามีเวทมนต์คาถาที่ทำให้เธอไม่หายไป ฉันจะรายวันนั้นเพื่อได้มีเธออยู่ข้างกายยอมฉันยอมทุกอย่างหากมันทำให้เธอไม่หาย ไป แม้ไม่มีคาถาฉันเองจะใช้ทั้งหัวใจ ใช้หมดทั้งชีวิตเพื่อยังได้กอดเธอ
ทำไมเพลงเหมือนว่าตอนจบพระเอกจะไม่เหลือพลังเลยวะ
หากว่าฝันจริงอย่าพาเธอจากฉันไป
อืม
เสียเธอไปไม่ได้ โปรดอย่าจากฉันไป
ชอบความกังหันชัยพัฒนา
อืม
ทำไมมันเนียนขนาดนี้วะ
เขาใช้ดาวินชีไง
อ๋อ
ตัวโปร
โอ้ยฟรุงฟิงใช่ปะล่ะ มันจะมีโหมดบิวตี้อยู่
มึงนี่จริงๆเลย เขาหล่ออยู่แล้วหล่อออนไลน์อยู่แล้วค่ะ
ใช้
อ๋อ
คุณผู้ชายขา
ดาวินชี
เพลงก็คือโรแมนติกไม่ไหว
เออ
คือมันดีอ่ะมันฟังแล้วเราเหมือนถูกสะกด
เหมือนอยู่ในมนตราจริงๆเลย
อืม
ดู MV แล้วเหมือนถูกสะกดแบบ หล่อสะกดสะกดใจมากและน้ำเสียงมันก็สะกดเราแบบ มันดีไปหมดเลยไม่ว่าจะพูดยังไงอ่ะ
เป็นเพลงอยู่ใน playlist ที่สามารถฟังวน loop ได้
ใช่
อืม
วน loop ได้เลยเรื่อยๆทั้งวัน
แล้วเราเสียงเขาอะคือละมุน ละมุนมากคือเขาไปอยู่ไหนมาคะพี่น้องคะ
อยู่อุบล
เขาเป็นครูอยู่พะเยา
คือแบบเขาควรเป็นนักร้องอะตั้งนานแล้วอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ร้องดีเสียงดีอะแต่เขาเสียงสูงด้วยเว้ย
อืม อ่าฮะ
คือเขาเก่งเกินคนดีทุกอย่างอะ
แล้วตอนท่อนที่ high note อะเขาขึ้นไปอย่างแบบ
อืม
landing ได้สวยมากไม่ใช่ landing อะ take off
หรือ ว่า ด้วยการที่เขาเป็นแบบครูภาษาไทยด้วยเขาก็เลยมีการใช้เสียงได้ที่ถูกต้องอย่างเงี้ยเหรอ
ครูภาษาไทยทุกคนไม่ได้จะร้องเพลงเพราะนะคะคุณพี่
อ่าเอาคนนี้
ไม่
ค่ะ
ไงคนเอาคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เฮ้ยแต่ครูสลาก็ร้องเพลงเพราะนะ
เออ อ่าเขาเป็นครูภาษาไทยเหรอ
อ่า
ใช่
อ๋อไม่รู้ไม่รู้มาก่อนนะ
อืม
อ่าฮะเพราะว่าเหมือน
เออ
ครูภาษาไทยที่แบบเก่งๆอ่ะเขาจะออกเสียงควบกล้ำใช้เสียงได้แบบ
อืมอืมอืม
ได้ดีอ่ะ อืม
อ่ะเป็นไปได้แต่ว่า
เออ
เนื้อเพลงก็ดี MV ก็ละมุน
แอบใบ้หรือเปล่า MV เนี่ยหมายถึงว่าเนื้อเพลงแอบใบ้หรือเปล่าดูเศร้า
เขาไม่อยากให้เข็มหายไปไงในเรื่องอ่ะ
อ่ะแต่เขาบอกว่าถ้าเขาฉันไม่มีเวทมนต์เหลือฉันก็จะใช้ทั้งใจเพื่อ
เป็นคำเปรียบเปรยเป็น
รักเธอ อ่
อ่
คำเปรียบเปร
า
า
ยเฉยๆไม่ได้อาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
ก็มันเป็นช่วงที่ อาจจะเป็นซีนที่เข็มแบบเขาหายไปแล้วและ
อืม
ถึงฉันไม่มีอ่ะฉันก็ต้องใช้ใช่ป่ะ
อืม
ทั้งตัวและหัวใจของฉันอะ
ก็แค่คาดเดาดูเผื่อว่าเขาจะใบ้อะไรประมาณนองนี้
เดี๋ยวเราต้องติดตามดูว่าเขา
อืม
จะเป็นไปตามเนื้อเพลงหรือเปล่าหรือ
อ่า
MV ที่มันแวบๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลงมนตาค่ะของคุณเก่งนะคะและ EP หน้าเราจะ react เพลงอะไรหรือซีรีส์ไหนก็ฝากติดตามพวกเรา ACTFOOL Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอมีเวทมนต์คาถาที่ทำให้เธอไม่หายไป ฉันจะร่ายมนต์นั้นเพื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย ยอมฉันยอมทุกอย่าง